ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็จะได้มาปรารภเรื่องการปฏิบัติเพื่อวิชาสามเ่าตามหลักสูตรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่สี่อย่างคือหนึ่งสุขาวิปัสสโกสองเตวิโชได้แก่วิชาสาม สามฉลพิญโยได้แก่พิญญาหกสีป่ปริสัมพิทัป,ประตูได้แก่ปริสัมพิทายานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับสุขวิปัสสโกเป็นการปฏิบัติเพื่อใชอารมณ์คิดมากที่สุดเพราะว่าใชอารมณ์คิดควบคู่กันไปกับการพิจรารณาขณะใดที่จิตยังทรงอยู่ในอารมณ์คิดที่เราต้องการ ขณะนั้นก็ชื่อว่ามีสมาธิแล้วก็สมาธิเขาสุขาวิปัสสโกขณะที่ใช้อารมณ์คิดนั้นเมื่ออารมณ์คิดทรงจิตได้ถึงปฐมฌานคือว่ามีอารมณ์ทรงตัวไม่รำคาญในเสียงที่แทรกเข้ามาในระหว่างคิดจิตทรงตัวอยู่ได้ตามสมบายตามอารมณ์ที่ตั้งใจไว้ กำลังจิตตอนนี้ท่านกล่าวว่าสามารถตัดกิเลสเป็นสมุติเหตุทหารเป็นวสดาบันได้และก็เป็นพระศีทาคามีก็ได้แต่ว่าตอนที่จะเป็นอนาคามีนี้องค์สมเด็จพระจินนสีสัตว่าพระอนาคามีเป็นผู้มีอที่จิตก็ต้องสามารถทางกำลังจิตทำลายรากฐานของความรัก ในกามารมเลิกความโกรธความเยียบบาดด้วยกำลังของฌานแต่สำหรับท่านสุขวิปัสสโกท่านทำไปบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นฌานว่าทำไปทีละขั้นเทียตอนทำไปทีละเล็กแต่น้อยใช้อารมณ์พิจารณามากเมื่อจิตใจของท่านยับยั้งตั้งอยู่กำมีกำลังพอสามารถจะตัดกามมานทะได้ เ้าตัดปริฆาคือความกระทบกระทั่งจิตได้อีกก็สามารถเป็นอนาคามีได้พอมาว่าเป็นวาระถึงพระอรหันต์ตอนนี้ก็เป็นจริยาที่เก็บเล็กเก็บน้อยเ <c oughs> มื่อเป็นอารมณ์ที่เป็นอนุสัยความจริงอนุสัยนี่เป็นอารมณ์เบาๆแต่ด้ว่าเหมือนกับคนไล่จับอยู่ การสู้กับช้างมีเป้าใหญ่สามารถทำลายชีวิตได้ไม่ยากนักแต่ว่ายุงเป็นเป้าเล็กอันตรายจากยุงน้อยก็จริงแหละแต่ทว่าเราฆ่ายุงได้ยากข้อนี้มีุประมาณชั้นใดได้อนุสัยก็เช่นเดียวกันแต่อาศัยท่านสุขวิปเสสโกที่มีอาร์มั่น ในพระธรรมคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จะสัมมาสมุทธเจ้าท่านก็ไม่ทอ้อถอยในที่สุดท่านก็เป็นพระารหัน์ได้รวมความว่าพระอรหันท่านขั้นสุขวิปัสสโกก็จะต้องมีอารมณ์ทั้งฌานสี่เหมือนกันแต่ด้ว่าเป็นอารมณ์ฌานที่ค่อยๆมาทีละน้อยดังน้อยไม่ยากไม่ลําบากไม่ต้องเคร่งเครียดนักเพราะค่อยๆทําไปตามลําดับทีละนิดทีละหน่อย กำลังจิตก็มีกําลังสะสมกันทีละน้อยแะน้อยจนถึงฐานฌานสี่ไม่ว่าจริยาที่จะเข้าชานออกชานด้นตามอัตยาสัยย่อมเป็นไปได้นนยากเพราะว่าท่านทำเพียงมีจิตตตกิเลสเป็นสมุทเฉติบาหานหลังจากนั้นก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาขันห้าเพื่อความอยู่เป็นสุข อันนี้เป็นจริยาของท่านสุขวิปัสสโกสำหรับท่านที่ปฏิบัติในเทวีชโชคลักษณะของวิชาสามอารมณ์ความเป็นประสดาสิกิทาคารนาคารหันอตาตมาจะของดไว้ไม่กล่าวเพราะว่าอารมณ์ความเป็นอรหันก็เหมือนกันกับท่านสุขวิปัสสโกว่าการตัดอารมณ์ ก็มีท่านสุขวิปัสสโกเป็นพื้นฐานนี่สำหรับท่านเตวิชโชริชเชยะจลพิญโยนีท่านก็ใช้อารมณ์เฉพาะคือว่าอารมณ์เฉพาะที่เรียกว่าต้องการจะได้ทิพุคุยานกับอุเพนิวาสานุสติยานแต่ยานทั้งสองนี้ต้องได้ก่อนที่จะเป็นทโสดาบัน ถ้าเป็นประสูดาบัอนได้ยานนี้ก็เป็นอันว่าไม่ต้องได้กันต่อไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลักษณะของทิพยคุยานก็ดีปเพนิวาสานุสติยานก็ดีเป็นวิสัยขั้นโลกีวิสัยนิืบัญชาโลกีนี่ในหนึ่งที่เรียกกันก็เรียกกันว่ากีฬาสมาธิไม่เชื่อไม่ใช่เนื้อแท้ในหลักสูตรที่เราจะเข้าตัดมรรคตัดผล ถ้าบาังเอิญไม่ได้มักได้ผลเช่ยก่อนแล้วเรื่องกีฬาสมาธิก็ไม่ต้องทํากันเมื่อคืนทําไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาเปล่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกวิองในวิชาสามคือทิพยคุยายานกับโพเฟนิวาสานุสติยาน <c oughs> ต้องใช้กําลังสมาธิสูงมากเรียกว่าสมาธิมีกําลังหนัก ต้องมีความเข้มข้นในการเจริญฌานสมาบัติมิฉะนั้นแล้วผลก็จะไม่มีแก่ผู้ใดเลยเป็นอนุนว่าขอเริ่มต้นในการฝึกทิพยุอคุยานกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้จะพูดตามแบบก่อนตามแบบก็คือว่า ท่านบอกว่าคนที่จะฝึกทิพย์โคุยานถ้าเป็นอาธิกรรมิกาบุคคล <c oughs> คำว่าอาธิกรรมิกาบุคคลหมายความว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพย์โคุยานมาเลยในชาติก่อนเป็นคนใหม่แท้ๆในชาติปัจจุบันท่านได้เริ่มทําแบบนี้ตอนนี้ก็พูดกันถึงคนมีสมาธิแล้ว ไม่ใช่ไปย่ำตอกมาตั้งแต่อารมณ์พุ่งสา่านเรื่องการกำจัดอารมณ์พุ่งส่านได้พูดมาแล้วตอนหนึ่งคัดเศษหรือว่าเทพมีอยู่แล้วถ้ามีความสนใจเข้าไปหาเอาที่นั่นเราจะทำอะไรก็ตามจะเข้าฌานสมาบัติอะไรก็ตามมันอยู่ที่อารมณ์พุ่งสา่านหรือไม่พุ่งส่านเท่านั้น ว,วิธีแก้อารมณ์พุ่งสร้างก็เป็นการแก้ไม่ยากทำง่ายๆถ้าสนใจจริงๆประเดี๋ยวมันก็ได้มันอยู่ที่กำลังใจอย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์หรือว่าไม่ใช่อยู่ที่หลักวิชาการสอนอะไรมากนะักหลักวิชาพระพุทธเจ้าให้มาแล้วครบถ้วนครูบาอาจารย์แนะนำมาแล้วแต่เราไม่เอาจริงสิอย่าง อะไรมันจะได้เป็นอว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งพูดกันถึงว่าแก้อารมณ์พุง่งอารมณ์ซ่านอารมณ์ไปทางไหนจะไปทางไหนถือว่าเป็นนักเรียนที่เริ่มเข้าปฐมปีที่หนึ่งแล้วเรื่องการแก้อารมณ์พุ่งซ่านนัน้นเป็นเรื่องของอนุมบาลเท่านั้นปฐมปีที่หนึ่งที่จะเข้าก็คือเข้าที่ปิยภุยาน คำว่าทิพจปจคุย,ยานแปลว,ว่ามีความรู้เหมือนตาทิพไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพรวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามีความรู้เหมือนตาทิพนี่การจะสร้างอารมณ์ความรู้ความรู้เหมือนตาทิพเขาทำกันยังไงใี่วันนี้สอนตามแบบพระพุทธโคสาจารย์แต่งตัดแตางกล่าวไว้ว่า ให้ใช้กระสินสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกระสินสามอย่างนี้คือหนึ่งเตโชกสินได้ก่การเพ่งไฟสองโอทากรสินได้อาก,การเพ่งสีขาวสามอาโลกรสินได้อาก,การเพ่งแสงสว่าง นี่ตามแบบนี่คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความประจำก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เขา้าท่านจะไปนั่งจ้องไฟเพ่งต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้ำตาไหลแสบตานี่เป็นนั้นว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆเน้อตามที่เขากล่าวกันบอกว่าเถนตรง ไม่คดไม่คงตรงเดแล้วตรงเดในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมายเป้าหมายจริงๆคําว่าเพ่งในที่นี้ท่าหมายความให้ลืมตาดูแสงไฟแล้วจําลักษณะของไฟไว้ไม่สนไม่สนใจกับเปลวดูว่าแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตาหลับตาในถึงภาพของแสงไฟ ถ้าภาพก็แสงไฟเรือนรางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ดูใหม่จําได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพ่งจนน้าตาไหลดูคนเดียวเดียวมันก็จําได้แล้วก็นึกถึงภาพแสงไฟจนกระทั่งแสงไฟปรากฏอยู่แก่ใจเราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทําอะไรอยู่ก็ตาม ความจริงแสงไฟในขณะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นอยู่เสมอนึกขึ้นมาบไรนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยู่เป็นปกติไม่ใช่ติดตา <c oughs> แต่ว่าสัพ์เชื่อบ้านเขาเรียกว่าภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามันติดใจใจนึกเห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่งหรือว่าถ้าเราจะดูไฟ มันไม่ถนัดเราจะดูสีขาวถนัดกว่าก็ใช้ได้ลักษณะอาการที่จะทำเป็นสะดึงอะไรต่ออะไรแต่มาไม่ขออธิบายเพเห็นว่าไม่มีความจําเป็นท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนักท่านอยากจะดูไฟไฟ,ไฟเทียนไฟครบเริงไฟแต่เกียงท่านก็นกด,ดูเขาท่านสอง หรือไม่หารตามแบบตามับบก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางก็อยู่นั่นเรื่องตั้งท่ามากที่มันหากินยากี่สมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบสีขาวแล้วก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวก็แล้วกันจี่ก็จําภาพสีขาวและในลักษณะเดียวกับ การเพ่งไฟอย่าไปจ้องเป๋่งเอาเสียจกนกระทั่งไม่กับพิบหูไม่กระพริบตาแล้วน้ำตาไหลแสบตาใ,ใช้ไม่ได้ถ้าดูพอาจำได้แล้วก็ดับตานึเนี่ถ้าสีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไปว่าอะไรมันสว่างยังไง เป็นนั่งจำจีจำชัยมันก็เด็กมาสองสงวันมันก็เต็มทีเป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสินสามรายการเป็นกสินพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิพยคุยานในเวลาปฏิบัติกันเขาทำยังไงความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนักสำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดี จำภาพสีขาวก็ดีจำภาพแสงสว่างก็ดีวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติเดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยหรือว่ามีคนพูดคุยดยก็ช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าอุปจารสมาธิเริ่มเป็นอุปจารชาน อุปจารสมาธิเข้ามาถึงจิตอาตมาจะไม่บอกแสงสีว่าแสงแพรวเป็นแบบกายระยับความจริงมันไม่มีความจำเป็นนักความจำเป็นมีอยู่อย่างเดียว่นนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่าถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นานเรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสำคัญ ถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานยานที่เราจะพึงรู้ที่เรียกกันว่าทิพย์อยู่คุยานมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกันพูดกันคําหายไปเสียแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ภาพตีหายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตกเฉะนั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัวเอารูปคำก็ได้ มานั่งชักคิดว่าช่วระยะ10เมตรของรูปกรมหรือว่ายี่สเมตรของรูปกรรมด้วยสามเมตรของรูปครมหรือว่าร้อยแปดของรูปครมรรคก็ตามอันดับแรกก็จะใชน้น้อยๆก่อนนึกจับภาพภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจ ถ้าภาพสีไฟภาวนาวเตโชกสินังถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาวโอทากสินังถ้าภาพแสงสว่างก็ภาวนาวอาโลกสินังภาวนาไปจบบทหนึ่งกระชักรูปะคำเม็ดหนึ่งเราคิดว่าในโลกระยะรูปรคำสิบเม็ดนี่หรือยี่สิบเม็ดหรือสามสิบเมตร,รมตามไม่ใหม่หมเอานน้อย เราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนิมิตที่ปรากฏคำว่าภาพนิมิตนี่หมายความว่าภาพที่เราดูเห็นไหมเราจำไหมเนบโปรวจทราบดีวา่าสมมุติว่าเราเพ่งเราตั้งใจจะจับาภาพแสงไฟถ้าบาังเอิญภาพแสงสว่างหรือวา่วอาภาพขาวเข้ามาแทนที่ต้องตัดทิ้งไปทันที หรือว่าภาพอื่นปรากฏมันใช้กว่าต้องตัดทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่ากัดสินโทษได้ขืนไปยุ่งกับมันเข้าก็แสดงว่าจิตของเราไม่ทรงตัวหาสัตธรรมไม่ได้ไม่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะภาพนั้นภาพอื่นมาเราไม่เอานี่ต้องจําให้ดีไม่ใช่ว่าภาวนาว,ว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆเห็นสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วไปยุ่งกับสี นี่การทําอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของความดีมันเป็นเรื่องของการกระทําที่ผิดเป้าหมายผลมันจะเกิดได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นได้อย่างผิดผิดมันไม่ใช่เกิดแบบถูกไม่เกิดแบบผิดนี่การตั้งเวลานี่เป็นเรื่องของสําคัญไม่ไม่เอาแค่สักลูกคำห้าลกก็อย่างดี ต่อต่อไปเมื่อความชมนานาญนั้นก็แค่สิบลูกยี่สิบลูกสามสิบลูกสี่สิบลูกห้าสิบลูกถึงร้อยแปดสิบลูกให้จิตทรงตัวที่ถ้าจิตทรงตัวได้แบบนี้แล้วเอาทักสิบนาทีนะสมมติเอาว่าถ้าเราตั้งอารมณ์นึกถึงภาพไฟภาพาสีขาวภาพฟ้าสว่างก็ตาม ถ้าจิตทรงอารมณ์ได้สักห้านาทีถึงสิบนาทีอารมณ์จิตเองเราไม่เคลื่อนจากภาพนั้นภาพปรากฏอยู่กับจิตเสมอแต่นักปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะคุยให้ฟังเขาทํากันแบบนี้เวลาเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในใจเขานึกหินอยู่ตลอดเวลาพระเวลาเดินไปวินาบาัตคือว่านึกเห็นไปตั้งแต่ไปจนกทั่งกลับ เวลาจะเดินไปทุระที่ไหนนั่งรถไปทุระที่ไหนเห็นภาพนั้นจะต้องแต่ไปยันกลับเมื่อขณะใดาที่ว่างจากกิตที่เพิ่งพูดกันคุยกันและทําทุระขณะนั้นจิตเห็นภาพนั้นท,ทันทีนี่จิตต้องคล่องและต้องทรงอย่างนี้จึงจะได้ดีนะไม่ใช่ได้เร็วนี่เราทําเอาดีกันเราไม่ได้ทําเอาเร็วกันแต่ความจริงเป็นของทรรมยาก นี่ว่ากันตามแบบเนื้อมาภาพนั้นปรายกฏกับจิตตามความประสงค์ตามเวลาที่เราต้องการนี่ตามแบบที่ท่านพุทธโคสาอาจารย์ท่านจัดไว้ท่านบอกว่าถ้าเราต้องการเห็นนรกคำว่าในวิสุทธิมรัคดจงเพิกภาพนี้ให้หายไปขอภาพนารกจนปรากฏแทน เพราะว่าตามตำรามันก็ยาวเหยียดเพราะจิตจับภาพลีภาพแจ่มใสให้ภาพนี้เป็นเครื่องวัดกาลังใจถ้าเราจะเห็นเราจะรู้สิ่งที่เราต้องการได้ระดับไหนไม่ขึ้นอยู่กับภาพนิมิตที่เราต้องการนั่นเองที่เราสร้างขึ้นถ้าภาพนิมิตนั้นชัดเพียงใดสิ่งที่เราต้องการเห็นมันก็ชัดเพียงนั้นสาหรับฌานโลกี ถ้าจะชัดอย่างดีที่สุดก็เหมือนกับอากาศขมุกขมัวเวลาก็ะล่ทำซึ่งว่ามีกำลังไม่สูงอะไรเลยมีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเป็นอนุว่าตอนนี้เราก็เข้าใจเฮ้ยหาว่าเราต้องการจะเห็นภาพนรกหรือภาพสวรรค์คนตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำแบบนี้ เอาจิตจับภาพดีมิตรให้ทรงตัวแล้วก็นึกถึงภาพที่เราต้องการจะเห็นภาพนั้นจะปรากฏแทนแต่ว่าอย่างนี้รุ้สึกจะยุ่งยุ่งสักนิดนี่ตามแบบถ้าจะยุ่งก็ต้องทำนี่การเห็นถ้าจะถามว่าตรงตามความเป็นจริงไหม อันดับนี้เรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราว่าใจของเราเวลาที่เราทรงสมาธิเนะี่ยเราทิ้งอุปาทานหมดหรือเปล่าถ้าเราทิ้งอุปาทานหมดเราก็เห็นภาพนั้นได้จริงถ้า,าอุปาทานคือสมมติว่าเขาเคยเคยเห็นภาพเขียนจากเทวเทวดาจากฝาผนังบด เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีผ้านุ่งเรียบร้อยแต่ต้องว่าไม่มีเสื้อใส่ผ้าที่จำได้แบบนี้เป็นผ้าพุพาทานถ้าเวลาเราต้องการเห็นเทวดาเทวดาก็ปรากฏมีผ้าเรียบร้อยแต่เสื้อไม่มีใส่มีเส้งวานสองเส้นคล้องมามันก็ภาพเขียน นี่เทวดาเนี่ยถ้าทางนางฟ้ามาในภาพแบบนั้นแล้วก็โยงพระหนมหนมและจีวรร้อนเป็นไฟระวังให้ดีนะนี่เรื่องคู่ป่าทานเทวดาเนี่ยสวยนางฟ้าสวยถ้าสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นสมมติว่าปรากฏว่ามีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆงความจริงก็น่าจะเกิดแบบนั้นเพราะเราเคยเห็นแบบนั้น ถ้าเทวดาท่านมาจริงๆอาจจะต้องสแสดงแบบนั้นเพื่อให้เราเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาตอนนี้ถ้าบังเอิญเห็นแบบนั้นแล้วเราก็ต้องรวบรวมกําลังใจให้ส่งตัวว่าถ้าท่านเป็นเทวดาจริงสภาวะแห่งความการแต่งตัวของท่านมีสภาวะเป็นยังไงสมัยความหมาสภาวะสภาวะนี่แมมันยุ่งอดพูดไม่ได้ ถามว่าตามปกติท่านแต่งกายเป็นอย่างไรเขาได้โปรดแต่งตามนั้นภาพนี้เป็นภาพเขียนที่ติดตามมาติดใจมาไม่ขอยอมรับนับถือถ้าเป็นเทวดาจริงขอให้สแสดงภาพจริงของท่านให้ปรากฏและจิตใจก็ทรงอารมณ์ไว้ตามเดิมท่านนี้เองสภาวะแห่งความเป็นเทวดาของท่านก็จะปรากฏตามความเป็นจริง นี่เรื่องกำลังใจก่อนที่จะกำหนดรู้นี่เป็นเรื่องสำคัญนี่การทำอย่างนี้ได้ท่านเรีย,ยกว่าทิพย์คุยานเออทิพยคอยิคุยานนี่มีประโยชน์ความจริงวิธีปฏิบัติก็ไม่มีอะไรยาก <c oughs> เป็นของธรรมดาธรรมดาที่เราสามารถจะชนะอารมณ์ฟ้งซสานของจิตได้ที่อย่างเดียว เราไม่สั้นมันทั้งหมดน่ะสั้นในด้านความรักในกามารมณเราก็ไม่สั้นสั้นในด้านความโกรธความพยาบาทเราก็ไม่สั้นสั้นในการง่วงเหงาเฮานอนเราก็ไม่สั้นสั้นคิดถึงอารมณ์ภายนอกเราก็ไม่สั้นสั้นไม่ได้ในความสงสัยเราก็ไม่สั้นปักมันตรงเข้าไว้ สร้างกําลังใจปลักปักตรงด่งในรม,ท,รมที่าอารมณ์ที่เราต้องการในนิมิตที่เราต้องการนี่ความจริงมันก็แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรมากไม่มีอะไรหนักสําหรับท่านที่บอกว่าทําไม่ได้ความจริงการทำแบบนี้มันลงทุนสักเท่าไหร่ถ้าเราจะเอากันจริงๆแล้วก็ครั้งละห้านาทีพอ นั่งจับภาพไฟก็ดีภาพสีขาวก็ดีภาพแสงสว่างก็ดีลืมดาด,ดอวรมจับอารมณ์ให้ทรงตัวให้ได้ภายในห้านาทีจะไม่ยอมให้จิตหลีกเลี่ยงไปสู่สภาวะอย่างอื่นเรื่องสภาวะในี่ชอบพูดนะักใครก็อยรู้เรื่องไอ้ที่ก็รู้ก็มีไม่รู้ก็มีเป็นอันว่าไม่ยอมให้จิตจับอารมณ์อื่นไปขาดให้จิตมันทรงตัวอยู่ตามนั้น นี่มันขึ้นอยู่แก่กำลังใจอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยเป็นของยากของลำบากแต่วถ้าว่าบรรดาาทพุทธบร,ริษัทวันนี้นี่มองดูนาฬีกาเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดเสร็จแล้วนี่สําหรับวันนี้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงม,มีเดบรันรดานั่งท่านผู้นักปฏิบัติทุกท่าน ว่าทำใดดีองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสตาศนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมรณแล้วขอท่านองหลายจงมรูธรรมนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี